สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้งสี่สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิชจิราโรจน์เจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดรทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ถึงเวลาของสาระความรู้เกี่ยวกับความสวยความงามในช่วง Beauty Expert กันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องราวของผิวกันค่ะ เชื่อว่าทุกๆคนก็คงอยากจะมีผิวที่ดูสดใสสุขภาพดีใช่ไหมล่ะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วปัญหาผิวที่เกิดขึ้นก็จะเกิดจากการที่เรามีผิวที่หมองคล้ำ ผิวลอกแตกเป็นขุยมันดูสุขภาพไม่ดีใช่ไหมล่ะคะ หลายๆคนคิดว่าตัวเองเป็นผิวที่เป็นผิวแห้งค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันเลยว่าผิวแห้งจริงหรือเปล่า หรือว่าผิวขาดน้ำ ทั้งสองอย่างมีความแตกต่างกันนะคะ วันนี้จะมาดูกันเลยว่าระหว่างผิวแห้งกับผิวขาดน้ำข้อแตกต่างจะคืออะไร และเราจะดูแลผิวยังไงให้ดูสวยสุขภาพดี ไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ ช่วง Beauty Expert
ครับจริงๆถ้าเราดูทั้งสองคำนี้นะครับคำว่าผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำเนี่ยจริงๆมันก็คือสิ่งเดียวกันนะครับแต่ว่า ในความเห็นทั่วๆไปเนี่ยบางครั้งก็จะมี ความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเราพูดถึงผิวแห้งเนี่ยบางครั้งก็จะส่ง มันจะหมายถึงลักษณะของผิวของบุคคลผู้นั้นแบบชัดเจนเช่นผมยกตัวอย่างเช่นคนประเภทที่มีผิวมันหรือว่าผิวแห้งนะครับอันนี้ก็จะกำหนดลักษณะของผิวของคนคนนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นลักษณะเริ่มต้นตั้งแต่ กำหนดมาทางพันธุกรรมโดยตรงแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของผิวขาดน้ำเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆทางผิวหนังเนี่ยมันก็เรียกว่าผิวแห้งเนี่ยแหละครับมันก็อาจจะมีความหมายที่มากขึ้นนะครับในแง่ของ จากการที่อาจจะเคยมีผิวหนังที่ปกติมาก่อนแต่ว่าด้วยมีปัจจัยบางอย่างเนี่ยมาส่งผลเนี่ยทำให้เกิดการเสียสูญเสียน้ำไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดลักษณะที่เรียกว่าผิวขาดน้ำคือทั้งสองอันนี้จริงๆก็เหมือนกันนะครับ ครับทีนี้ลักษณะของสภาพผิวเนี่ยจริงๆก็จะส่งผลถึงลักษณะผิวของผิวของเราตามปกตินะครับในคนที่มีผิวมันเนี่ยนะครับให้เรานึกภาพเนี่ยคนที่มีผิวมันก็คือต่อมไขมันภายในผิวหนังเนี่ยจะมีการผลิต ไขมันออกมาเคลือบ ผิวหนังเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงลักษณะของผิวหนังเนี่ยก็จะมีชั้นไขมันเคลือบก็จะได้รับการปกป้องมากกว่าคนที่มีลักษณะผิวที่เป็นผิวมันเนี่ยนะครับโดยทั่วไปโอกาสการเกิดริ้วรอยนะครับก็จะเกิดได้ช้ากว่าเนื่องจากมันมีชั้นไขมันเนี่ยที่ออกมาปกป้องในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะครับคนที่มีลักษณะผิวมันเนี่ยก็จะเกิดลักษณะรูขุมขนอุดตันและเกิดสิวได้ง่ายกว่า ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะผิวแห้งเนี่ยนะครับการผลิตไขมันเนี่ยก็จะน้อยกว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็จะพบว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวเท่าไหร่เพียงแต่ว่าในวัยที่อายุเพิ่มขึ้นนะครับในคนที่มีลักษณะผิวแห้งเนี่ยก็จะทนต่อสภาพแวดล้อมได้ไม่เท่าคนผิวมันเนื่องจากมีไขมันเคลือบผิวได้น้อยกว่านะครับก็จะเกิดปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับรอยหิวย่นนะครับได้มากกว่าคนผิวมันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะปัญหาผิวเฉพาะของ ในผิวแต่ละแบบครับ ครับจริงๆสาเหตุของการเกิดผิวแห้งหรือผิวขาดน้ำเนี่ยนะครับถ้าเราไม่นับจากพันธุกรรมเริ่มต้นที่ ติดตัวมา อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดมาจากสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาหลักๆก็คือเกิดจากการที่เราดูแลผิวหนังไม่ถูกต้องนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่เรื่องของการใช้การอาบน้ำนะครับในคนที่นิยมการอาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยแนวโน้มเนี่ย จะมีการเสียสูญเสียไขมันออกจากผิวหนังได้มากกว่าปกตินะครับซึ่งจะส่งผลต่อการสูญเสียน้ำตามมาเพราะฉะนั้นการอาบน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผิวแห้งได้ง่ายกว่าปกติ ปัจจัยอื่นๆนะครับก็เช่นเรื่องของสกินแคร์นะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆตั้งแต่สบู่เลยนะครับถ้าเราเลือกใช้สบู่ที่มีความเป็นกรดเป็นด่างไม่ไม่เหมาะสมกับผิวพรรณนะครับหรือว่าเป็นสบู่ที่ไม่มี สารที่ช่วยในการเคลือบผิวนะครับอันนี้ก็จะมีการชำระล้างชั้นไขมันออกไปมากกว่าปกตินะครับก็จะส่งผลทำให้ผิวเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายนะครับรวมถึง ครีมทาผิวนะครับที่อาจจะไม่ถูกลักษณะกับผิวของผู้ใช้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยจริงๆต้องการครีมทาผิวที่มีคุณสมบัติในการ ปิดกั้นการระเหยของของน้ำออกจากผิวหนังนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย ผู้ที่มีผิวแห้งนะครับไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี ส่วนผสมของสารที่ปิดกั้นการระเหยของน้ำเนี่ยน้อยเกินไปนะครับก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทาครีมในปริมาณเยอะแล้วเนี่ยผิวก็ยังไม่หายแห้งสักทีนะครับเพราะฉะนั้นการ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือการดูแลผิวเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเสียสมดุลแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นไปครับ จริงๆเรามีวิธีเช็คง่ายมากเลยนะครับ อาจจะเริ่มจากการสัมผัสผิวของเราง่ายๆก็ได้ครับ โดยปกติเนี่ยผิวหนังของคนเราเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นนะครับในระดับหนึ่ง อันที่สองก็คือผิวหนังของเราจะมีชั้นไขมันเนี่ยเคลือบอยู่บนผิวหนังด้านบน เมื่อเราสัมผัสไปไปบนบริเวณผิวหนังของเราเนี่ยนะครับ ลักษณะนี้เราเราจะรู้สึกว่ามีความนุ่มยืดหยุ่นเป็นเบาะนะครับ ถ้าเกิดว่าผิวหนังเราชุ่มชื้นเพียงพอ อันที่สองก็คือเมื่อเราลูบไปบนผิวหนังของเราเนี่ยจะมีความหนืดนะครับในระดับหนึ่ง อันนี้เป็นลักษณะที่เกิดจากการที่มีชั้นไขมันเคลือบผิวหนังอยู่ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าความชุ่มชื้นของเราลดลง ไขมันของผิวหนังลดลงเนี่ย เมื่อเราสัมผัสผิวนะครับ อันนึงที่เราจะรู้สึกเลยก็จะเหมือนกับ ผิวที่ขาดความยืดหยุ่น จะมีลักษณะแข็งนะครับ เมื่อเราลูบไปบนผิวหนังเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันแห้งลื่นนะครับ คล้ายๆกับ จับไปบนพื้นผิวที่ ไม่มีแรงยึดเกาะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะง่ายๆ ในการประเมินนะครับ อื่นๆนะครับ ถ้าเราพอทำได้คือการหยิกผิวหนังนะครับ ในคนในคนที่มีความชุ่มชื้นปกติเนี่ย เวลาเรายกผิวหนังขึ้นมานะครับ แล้วเราปล่อยเนี่ย ผิวหนังจะมีความยืดหยุ่นย้อนกลับไปนะครับ ในลักษณะปกติ แต่ว่าในคนที่ขาดความชุ่มชื้นนะครับ เวลาเรายกผิวหนังขึ้นมานะครับ จะต้องใช้เวลานาน กว่าผิวหนังเนี่ยจะยุบ กลับมาสู่ปกติเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าผิวของเราเนี่ยเริ่มขาดความชุ่มชื้นขึ้นมาแล้วนะครับ จริงๆการดูแลรักษาทางการแพทย์เนี่ยนะครับ เราก็จะวิเคราะห์นะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาของ การที่ผิวแห้งหรือขาดความชุ่มชื้นเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าเกิดว่าเกิดจากสาเหตุทางพันธุกรรมเนี่ยอันนี้เราแก้ไข โดยสาเหตุเบื้องต้นไม่ได้เราก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องการดูแลรักษาเป็นหลักนะครับแต่ถ้าถ้าสำหรับคนที่มีสาเหตุที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องผมยกตัวอย่างเช่นการดูแลผิวที่ไม่ถูกต้องแพทย์ผิวหนังเนี่ยก็จะแนะนำนะครับเรื่องการดูแลผิวเช่นงดการอาบน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ครีมทาผิวให้เหมาะกับลักษณะของผิวนะครับอันนี้จะเป็นหลักการดูแลรักษา โดยทั่วไปครับ ครับจริงๆหลักการดูแลผิวนะครับก็ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจก่อนนะครับว่าลักษณะของผิวเราเนี่ย เป็นผิวแห้งนะครับหรือผิวธรรมดาหรือว่าผิวมันนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีลักษณะผิวค่อนข้างมันนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำให้ดูแลเนี่ยให้ใช้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เนื้อไม่ข้นมากนะครับ อันที่สองก็คือผลิตภัณฑ์อันนั้นเนี่ยก็มักจะต้อง มีคุณสมบัติสำคัญก็คือการดึงน้ำเข้าผิวหนังเป็นหลักนะครับแต่เรื่องของการอุดกั้นไม่ให้น้ำเสียออกจากผิวหนังเนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยลักษณะเนื้อครีมก็จะค่อนข้างเหลวหรือว่าเป็นเจล ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเราเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งเนี่ยผลิตภัณฑ์ครีมทาผิวที่เราควรจะเลือกใช้เนี่ยควรจะมีคุณสมบัติเด่นทั้งสองอย่างเลยก็คือการดึงน้ำเข้าผิวหนังด้วยนะครับแล้วก็ควรมีคุณสมบัติในการป้องกัน ตัวน้ำที่จะระเหยออกจากผิวในบางครั้งนะครับแพทย์ผิวหนังอาจจะเลือกใช้ แนะนำให้ใช้ครีมสองชนิดนะครับโดยครีมชนิดที่หนึ่งเนี่ยก็คือทาลงไปครั้งแรกก่อนนะครับโดยทั่วไปจะแนะนำให้ทาเนี่ยในช่วงประมาณ สามถึงห้า นาทีหลังจากอาบน้ำสำหรับครีมชนิดที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีคุณสมบัติเด่นในการดึงน้ำเข้าสู่ผิวหนังนะครับสำหรับครีมชนิดที่สองเนี่ยส่วนใหญ่แพทย์ผิวหนังก็อาจจะเลือกในลักษณะของน้ำมันนะครับซึ่งตัวน้ำมันเคลือบผิวเนี่ยเมื่อเราทาไปแล้วเนี่ยคุณสมบัติสำคัญของน้ำมันเนี่ยก็จะมีการอุดกั้นนะครับตัวผิวเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยสูญเสียออกจากผิวหนังซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็จะมีความสำคัญในการเก็บความชุ่มชื้นเข้าไปในผิวของเรานะทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายที่สำคัญนะครับเราอาจจะต้องเลือกด้วยว่า ในผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆตามท้องตลาดเนี่ยมันมีส่วนผสมที่อาจจะก่อให้เกิดอาการแพ้ได้หรือเปล่าโดยเฉพาะคนผิวแห้งนะครับที่มักจะมีคุณสมบัติของผิวในการทนทานน้อยกว่าปกติก็คือแพ้ง่ายกว่าปกตินะครับ สารที่เจือปนพวกนี้ก็ได้แก่พวกน้ำหอมนะครับหรือว่าสารกันเสียนะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในการเลือกใช้นะครับ ครับสำหรับการล้างหน้าหรือทำความสะอาดผิวหน้านะครับอันแรกเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าผิวหน้าของเราเนี่ยลักษณะผิวของเราเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับงั้นการที่เราจะต้องใช้แรงนะครับในการถูหรือว่าสครับเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดความระคายเคืองของผิวหน้านะครับข้อสำคัญก็คือว่าเราจะต้องดูลักษณะของผิวของเราเช่นเดียวกันถ้าเราเป็นคนผิวมันนะครับเราอาจจะต้อง เลือกใช้นะครับผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะครับที่มีคุณสมบัติในการกำจัดไขมันออกได้มากกว่าปกตินะครับ หรือว่าเลือกใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจลล้างหน้านะครับในทางตรงข้ามถ้าเราเป็นคนผิวมันเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกในลักษณะที่เป็นเนื้อครีมนะครับซึ่ง หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคลือบผิวผสมอยู่ซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆเนี่ยเวลาเราล้างหน้าออกไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าผิวหน้าของเรามันเหมือนมีอะไรเคลือบล้างไม่หมดอันนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับในการที่จะใช้สำหรับคนผิวแห้งนะครับทีนี้ในในเรื่องประเด็นอื่นๆที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า ปริมาณหรือว่าจำนวนครั้งของการล้างหน้าเนี่ยจริงๆแล้วแพทย์ผิวหนังเนี่ยเราแนะนำว่าให้ล้างดูตามความเหมาะสมนะครับของกิจกรรมในแต่ละวัน ถ้าในวันนั้นเนี่ยเราต้องมีกิจกรรมมากมายนะครับใบหน้าเนี่ยมีเหงื่อมากสัมผัสสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างสกปรกมากเนี่ยเราอาจจะต้องล้างมากกว่าสองครั้งขึ้นไปนะครับในขณะที่หลายครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง เราไม่ได้ไป โดนสิ่งสกปรกอะไรมากนะครับและอยู่ในสภาวะที่ผิวค่อนข้างแห้งเนี่ยหลายครั้งแพทย์ผิวหนังแนะนำด้วยซ้ำว่าในช่วงเช้าที่เราไม่ไม่ได้สกปรกมากเนี่ยใช้น้ำเปล่าทำความสะอาดก็พอแล้วก็มาทำความสะอาดด้วยผลิตภัณฑ์ ล้างหน้าเนี่ยในตอนเย็นในเวลาเดียวก็พอนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลผิวหน้าเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ครับจริงๆเรื่องผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างสำคัญอันหนึ่งเนื่องจากว่า ในคนเราเนี่ยนะครับถ้ามีปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังอื่นๆตามมาเช่นผิวหนังอักเสบหรือว่าการคันการระคายเคืองซึ่งผลส่งผลต่อคุณภาพชีวิตแต่จริงแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับการดูแลรักษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากขอให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับกับลักษณะ ของการดูแลผิวของเราเองนะครับอย่างที่หมอได้แนะนำไปแล้วนะครับในคนที่มีผิวแห้งหรือว่าผิวขาดความชุ่มชื้นเนี่ยปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลผิวนะครับควรหลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ เพิ่มความชุ่มชื้นของผิวครีมทาผิวให้เหมาะสมกับลักษณะผิวนะครับถ้าลักษณะผิวแห้งมากอาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยในการกักเก็บน้ำของผิวหนังนะครับเช่นออยล์หรือว่าน้ำมันเคลือบผิวซึ่งในการดูแลผิวหนังการจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็ขึ้นกับตามความเหมาะสมและความรุนแรงของผิวแห้งนะครับในคนไข้แต่ละคนนะครับ
ช่วง Beauty Expert ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผิวของเรามีปัญหาอื่นตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลย วิธีแก้ก็ไม่ยากค่ะ แก้ไขที่ต้นเหตุ ถ้าเกิดว่าผิวเราขาดน้ำก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ oil เยอะๆกันแล้วกัน แค่นี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาผิวของเราได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know ค่ะ